สวยแตกหนึ่ง แตกสอง สวยล่วงล่วง สวยลงลงล่วง สวยล่วง Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทดสอบนะครับ แล้วก็แนะนำเจ้าตัวเมาส์คีย์บอร์ด M1 Pro 5 in 1 Mobile Game Combo Gear กันนะท่านผู้ชมนะ ตัวนี้มันคือเมาส์คีย์บอร์ดไว้เล่นเกมมือถือนะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบกับเจ้าตัวเกม Call of Duty Mobile นะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่สนใจอยู่แล้วก็ไปจัดกันมาได้นะ หรือว่าดูคลิปนี้ก่อนก็ได้นะครับ ลิงก์ซื้อตะกร้ามุมล่างสีเหลืองฝั่งซ้ายมือมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ เหมาะสำหรับมือถือ Android เท่านั้นนะ iOS ใช้งานไม่ได้นะครับ Android เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Android 11 ถึง 14 เท่านั้นนะ แล้วก็เป็นในส่วนของแรมขั้นต่ำ6 GB ขึ้นไปนะท่านผู้ชมนะหวานเจี๊ยบครับ CPU ใช้ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องนะครับเขาจะเขียนบอกไว้อยู่นะเป็นโมเดล M1 Pro ตัวนี้นะครับ ก็ใช้แอปในการเพิ่มปุ่มเป็น KUgamer สแกนโหลดตรงนี้ได้เลยนะท่านผู้ชมนะ ต้องเพิ่มปุ่มแอปด้วยนะท่านผู้ชมในการเล่นเกมนะ ไว้ใช้แบบเพิ่มปุ่มเดิน ปุ่มยิง ปุ่มเล็ง ปุ่มกระโดดอะไรพวกนี้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับเชื่อมต่อผ่านบลูทูธ 5.0 นะ delay ต่ำมากแค่ 6 millisec เองนะครับท่านผู้ชม หรือว่าแทบไม่รู้สึกเลยนะฮะท่านผู้ชมประมาณนั้นเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเป็นไงก็ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 3 ใบแดงนะไปจัดกันได้นะครับ กดโค้ดลดได้ด้วยนะครับลิงก์ด้านล่างคำใหญ่ใต้คลิปหรือว่าตะกร้ามุมล่างสีเหลืองนะจ๊ะเราจะมาเล่นกันเลย อันนี้ผมใช้กับมือถือ ROG Phone 7 นะท่านผู้ชมนะ มาเดี๋ยวเราจะมาลองกันนะฮะ นี่แกะออกมาปุ๊บนะครับ มีอะไรบ้างในกล่องนะฮะท่านผู้ชม มีในส่วนของเจ้าตัวเมาส์นะฮะ นี่เมาส์นะครับ คีย์บอร์ดนะฮะท่านผู้ชมนะคีย์บอร์ดนี่ มีไฟ RGB ด้วยนะ เปิดปิดไฟได้นะครับตรงนี้ แบบนี้เลย อะแดปเตอร์กระจายสัญญาณมือถือนะครับตัวนี้นี่แล้วก็มีในส่วนของเจ้าตัว วิธีการเชื่อมต่อแผ่นคู่มืออยู่ด้านหลังนะครับท่านผู้ชมนะตัวนี้ แจ่มเปี้ยเลยนะครับ แก้ว แล้วก็ในส่วนของขาตั้งโทรศัพท์มือถือนะฮะ นี่ แล้วก็ในส่วนของแผ่นรองเมาส์นะครับนี่แผ่นรองเมาส์ หวานจ้อย นี่นะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราจะมาเชื่อมต่อกันเลยนะครับ อย่างแรกเราก็เอาเจ้าตัวอะแดปเตอร์มาก่อนนะตรงนี้นะครับนี่เนาะเอามาปุ๊บแล้วก็เปิดออกมาครับดูด้านหลังนะครับนี่มันจะมีวิธีการเชื่อมต่ออยู่เนาะกด Ctrl F1 นะครับสำหรับมือถือ Android นะครับแล้วก็เชื่อมต่อตามชื่อนะสำหรับมือถือ Android เป็น M1 Pro ในใบคู่มือดูให้ดีนะท่านผู้ชมนะบางทีเนี่ยมันอาจจะชื่ออื่นนะครับเพราะฉะนั้นเชื่อมต่อให้ถูกหมดนะครับถ้าเล่น Call of Duty กด Ctrl F1 นะครับแล้วก็เชื่อมต่อชื่อตามที่มันบอกไว้ในใบคู่มือทีนี้แกะออกมาปุ๊บก็จะมีในส่วนของเจ้าตัวนี้นะครับเป็นอะแดปเตอร์นะสแกนโหลดแอปด้านหลังได้นะท่านผู้ชมแล้วก็มีในส่วนของ สาย USB Type C ตรงนี้อยู่นะท่านผู้ชมนะ นี่นะครับแล้วก็เสียบเลยนะครับ แกะออกมาแล้วก็เสียบได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะเสียบเข้าไปตรงช่องชาร์จไฟตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมนี่ชาร์จไฟตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ตรงนี้นะ เสียบตรงนี้นะครับ นี่แบบนี้เลยนี่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็เอาเจ้าตัวเมาส์คีย์บอร์ดมาเสียบนะครับนี่เมาส์คีย์บอร์ดมาเสียบ เมาส์เสียบรูปเมาส์คีย์บอร์ดเสียบรูปคีย์บอร์ดนี่นะครับ แล้วก็เอาสายตรงนี้นะครับ ที่เสียบเมื่อกี้ไปเสียบกับอะแดปเตอร์จ่ายไฟนะท่านผู้ชมนี่อะแดปเตอร์จ่ายไฟตรงนี้จากนั้นนะครับไฟมันจะกระพริบนะท่านผู้ชมนะแบบนี้เลยนะพร้อมที่จะเชื่อมต่อบลูทูธแล้วนะฮะเราก็มาที่โทรศัพท์มือถือของเรานะทีนี้ฟึบนะฮะกดปัดลงมากดเปิดไปที่รูปบลูทูธนะฮะกดเปิดบลูทูธนี่นะครับแล้วเราก็เลื่อนดูนะนี่มันจะมีชื่อ M1 Pro ขึ้นมานะท่านผู้ชมนะแต่ว่าก่อนอื่นนะครับแนะนำว่าให้กด Ctrl F1 บนคีย์บอร์ดกันก่อนเนาะนี่กด Ctrl F1 บนคีย์บอร์ดก่อนนะครับตามใบคู่มือนะนี่มันจะมีบอกว่าอยู่ใบคู่มือบอกให้กด Ctrl F1 สำหรับมือถือ Android นะฮะถ้าเป็น PUBG กด Ctrl F1 แบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็ดูชื่อนะครับอันนี้ชื่อในส่วนของ Bluetooth นะของพี่เป็น M1 Pro ของน้องๆเป็นชื่ออะไรก็เชื่อมต่อชื่อนั้นไปนะครับตามใบคู่มือด้านหลังได้เลยของพี่ก็ชื่อ M1 Pro เนาะก็เชื่อมไปเลยจึ๊บให้สิทธิ์จับคู่เรียบร้อยฮะท่านผู้ชมหวานเจี๊ยบฮะทีนี้ได้แล้วนะฮะท่านผู้ชมนะเราก็ไปเปิดแอปกล้องนะเพื่อที่จะดาวน์โหลดเจ้าตัวแอปพลิเคชัน KUgamer สำหรับใช้ในการเพิ่มปุ่มเล่นเกมเนาะท่านผู้ชมเนาะปึ๊บนี่แล้วก็กดดาวน์โหลดนี่มันก็จะขึ้นมาแล้วนะท่านผู้ชมนะแบบนี้นะครับเมื่อกี้กดเข้าเว็บมาแล้วเนาะเราก็กดในส่วนของรูป Android ได้เลยแล้วกด install นะตรงนี้แล้วก็เลื่อนลงมานะครับอย่าไปกดตรงนี้นะให้กดด้านล่างนะครับมันจะมี install 60 กว่าเมกนะ67 เมกตรงนี้เห็นไหมกดเข้าไปจากนั้นมันจะดาวน์โหลดนะเรากดรายละเอียดไฟล์ได้เลยนะครับกดเปิดขึ้นมาดูนะนี่มันก็โหลดขึ้นมาแล้วไปที่เรียบร้อยนะกดอนุญาตการดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะฮะโอเคแล้วก็กดติ๊กไปที่ชื่อนะเพื่อลงได้เลยแล้วก็กดในส่วนของเฉพาะครั้งนี้นะครับเราลงไปได้เลยนะนี่ปุ๊บติ๊กลงกดติดตั้งนะครับนี่มันจะขึ้นมาแบบนี้นะบอกแอปไม่ปลอดภัยนี่เป็นลงแบบ APK นะมันจะขึ้นมาอย่างนี้อยู่แล้วนะครับให้เราไปกดที่ทำคำว่ารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับแล้วก็กดคำว่ายืนยันว่าจะติดตั้งนะครับนี่แล้วกดเปิดได้เลยนะฮะเวลาเข้าเราก็เข้าผ่านตัวแอปนี้เนาะแอป KUgamer กดอนุญาตกดขณะใช้แอปกดอนุญาตนะท่านผู้ชมนะกดโอเคนะครับมันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับให้เรากดอนุญาตสิทธิ์แสดงทับกดคลิก to ตรงนี้นะครับปึ๊บแล้วก็เลื่อนหานะครับแอป KUgamer นะ นี่เจอแล้วสีเขียวๆกดเข้าไป กดเปิดฮะ เรียบร้อยนะครับ กดย้อนกลับ ย้อนกลับนี่นะครับ ถ้าเราเชื่อมต่อถูกโหมดตรงนี้จะเป็นสีเขียวหมดนะ แล้วก็ปรับตามพี่ได้เลยกันดาวนะครับ 1 2 3 นี่เห็นไหม cursor mouse move mouse cursor ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ไปดูในส่วนของฟันเฟืองนะ แล้วก็กดอนุญาตแจ้งเตือน นี่ปรับให้หมดนะ ปรับถูกให้หมดแบบพี่เลยนะครับ ติ๊กถูกให้หมดเลย แล้วก็ดูในส่วนของ cursor ตรงนี้นะครับ ปรับให้เป็นสีขาว จะได้ใช้งานง่ายเนาะ จากนั้นกดโอเค นี่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะนี่นะครับ เวลาเราเข้าเราก็เข้าผ่านตัวแอปตัวนี้เนาะ KUgamer เนี่ยมันจะเป็นรูป KUgamer อยู่นะครับนี่เห็นไหมกดเข้าไปได้เลยจึง จากนั้นเราก็กดเกมได้เลยพี่ก็จะเพิ่มเกมก่อนเนาะพี่ก็จะไปเพิ่มเกม4แล้วก็เลือกเกมนะท่านผู้ชมนะ อะไรนะไอ Call of Duty นะท่านผู้ชมนะเลื่อนหาเกม Call of Duty นะฮะ เจอแล้วนะครับ Call of Duty นี่ตรงนี้กดเข้าไปได้เลยปึ๊บนี่มันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ Call of Duty กดเข้าไปได้เลยนะครับ กดโอเค กดอีกรอบหนึ่ง นี่มาแล้วนะครับหวานเจี๊ยบเอาวางลงไป เอาล่ะท่านผู้ชมนะทีนี้นะครับเราก็กด F5 บนคีย์บอร์ดได้เลยเพื่อเปิดปิดเมาส์เห็นไหมกด F5 เพื่อเปิดปิดเมาส์ได้นี่เห็นไหม F5 เพื่อเปิดปิดเมาส์อย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ไปกดกากบาทได้เลยนะนี่กดใช้เมาส์กดได้เลยนะท่านผู้ชมหวานเจี๊ยบชิวๆเลยนะฮะนี่ทีนี้ มาคนดู ทีนี้เราจะไปปรับตั้งปุ่มกันก่อนนะท่านผู้ชมนะอย่างแรกนะครับ ก็ไปที่ฟันเฟืองนะครับ แล้วก็ไปเห็นไหมนี่มันจะมีโหมด multiplayer กับโหมด Battle Royale นะ BR เราก็เลือกก่อนนะครับ เราเล่นโหมดไหนก็ปรับโหมดนั้นนะท่านผู้ชมนะแต่พี่แนะนำว่าถ้าไปเล่นแบบ ธรรมดาปกตินะท่านผู้ชมนะ ก็ไปเล่นในส่วนของ MP แบบนี้ก็กดปรับตรงนี้แล้วก็มาปรับตั้งนะ กดกำหนด Layout เห็นไหมนี่กดลุยเลยตรงนี้กำหนด Layout นี่มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้เนาะทีนี้นะครับเราก็เห็นเจ้าตัว ไอคอนสีเขียวด้านบนซ้ายมือนะ กดติ๊กขึ้นมาได้เลยแล้วกด edit key นี่มันก็จะมีปุ่มแบบนี้ขึ้นมาเลยนะครับนี่แม้มันจะเซตปุ่มไว้ให้หมดแล้วนะ แต่ถ้าเอาให้ชัวร์ก็กด preset นะครับแล้วก็เลือกในส่วนของ Call of Duty BR Mode หรือว่า Call of Duty MP Mode อันนี้พี่จะเล่น Multiplayer มันก็เป็น MP Mode อยู่แล้วนะครับเห็นไหมมันปรับไว้ให้หมดแล้วนะ ปุ่มนี่จะตรงเป๊ะเลยนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องทำอะไรแล้วปุ่มตรงหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมเห็นไหมปุ่มตรงหมดแล้วนะครับหวานเจี๊ยบเลยนะท่านผู้ชมนะทีนี้เราก็กด save แล้วก็ไปเล่นได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะกด quit ปุ๊บแล้วก็กดออก เห็นไหม เราไปเล่นกันดูนะครับท่านผู้ชมนะ ทีนี้นะฮะผมมีข้อแนะนำอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเราจะเล่นนะ ผมไม่แนะนำให้ไปเล่นแบบไต่ rank นะ ไม่ว่าจะเป็นmultiplayer หรือว่า Battle Royale นะครับไม่แนะนำเลยไม่งั้นมันจะโดนแบนเพราะฉะนั้นไปเล่นแบบปกติได้แต่ไปเล่นหนึ่งหนึ่งกับเพื่อนได้แต่ถ้าเล่นแบบไต่ rank นะครับเรียบร้อยเลยนะท่านผู้ชม อาจจะโดนแบนได้นะครับท่านผู้ชมนะเราจะมาเล่นในส่วนของ โหมดปกตินะครับท่านผู้ชมนะเล่นตรงนี้แล้วกันนี่โหมดปกตินะครับผมไม่ไปไต่ rank นะท่านผู้ชมนะไปโอเค let's go เวลาเราคลิกปกติเรากด F5 เพื่อเปิดปิดเมาส์ได้อยู่แล้วนะฮะท่านผู้ชมนะเห็นไหมแต่ว่าถ้าเราจะ ลงไปเล่นนะครับเราต้องปิดเมาส์นะท่านผู้ชมนะปิดเมาส์อย่างนี้กด F5 เพื่อปิดเมาส์แล้วก็เล่นนะครับท่านผู้ชม นี่มาแล้วนะท่านผู้ชมนะอันนี้พี่ปิดเมาส์ไปแล้วเนาะ นี่หวานเจี๊ยบนะครับถ้ามันเชื่อมต่อแล้วตรงนี้จะเป็นสีฟ้าค้างไว้แบบนี้เลยนะมาคนดูนี่เราก็กดเลือกอาวุธก่อนที่เราจะใช้นะครับท่านผู้ชมนะอันนี้เป็นอะไร Striker คืออะไรวะ เดี๋ยว ไปฮะ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ นี่ เล่นได้ปกติเลยนะคลิกซ้ายยิงนี่เดิน WASD นี่มันก็จะวิ่งไว้เองนะครับ กดเดินไปแล้วกด C จะเป็นสไลด์โอเคกด Space Bar กระโดดนี่กด Z หมอบนี่เห็นไหมกดคลิกซ้ายยิงกดคลิกขวาเล็งนะครับ เวลาเล็งยิงก็พยายามอย่ากดทับกันพร้อมกัน2ปุ่มนะให้แบบคลิกขวาเล็งแล้วก็ยิงกดคลิกซ้ายนะอย่าไปกดพร้อมกันนะไม่งั้นเมาส์มันจะดึงลงอย่างนี้เห็นไหมถ้ากดพร้อมกันนะครับเมาส์มันจะดึงลงนะครับเพราะฉะนั้นต้องกดคลิกทีละปุ่มนะอย่าไปกดปุ่มซ้อนกันนะท่านผู้ชมนะโอเคไปเล่นกันเลยหวานเจี๊ยบนี่เลข1เลข2ใช้อาวุธได้เลยนะครับ ปึ๊บไป ตัวแตก1แตก2แหลมเปียแหลมเปีย นี่วิ่งไปกด C ได้ อ๋อ เปลี่ยนอาวุธได้นะครับท่านผู้ชมนะ loadout เราเดี๋ยวแป๊บนึงผมเปลี่ยนอาวุธก่อน ปึ๊บ loadout ใหม่ สวยไปลุย นี่ไม่อยากจะมูไม่อยากจะมู กดอะไรระเบิด กดเลข3เลข3จะเป็นปืนปกติ อันนี้กดอันนี้เลข4เป็นมีด เลข5น่าจะเป็นระเบิดไหมเลข5ระเบิดโอเค หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบนี่มาเลยครับ ที่ขวาเล็งก่อน สไลด์มาครับ มันอยู่ไหนวะเมื่อกี้นี่ ไดบนูลิส สวยล่วงล่วง สวยล่วงล่วงล่วง สวยล่วง โคตรชิวโคตรชิวคุณดู สวยล่วง แหลมเปียแหลมเปีย ตัวเรื่องหนึ่ง นี่กดได้นะท่านผู้ชมนะ F1 F2 F3 F1 F2 F3 เป็นใช้UAV หรือว่าของอะไรพวกนี้นะครับ นี่ ability เรา สวยสวยเก็บ3เก็บ3เก็บ4เก็บ5เก็บ6เก็บ7เก็บ8โอ้โหจัดโหจัดโอ้โห F2 ครับคนดู ปึ๊บเปิด telephoto ครับโหมด ปึ๊บกดคลิกซ้าย double นี่ชนะครับหวานจ้อยเป็นไงล่ะนะฮะ แหลมจัดเลยนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเมาส์คีย์บอร์ดเล่นเจ้าตัวเกม Call of Duty Mobile นะฮะท่านผู้ชมก็ไม่แนะนำให้ไปไต่ rank นะท่านผู้ชมนะแนะนำให้แบบไปเล่นปกติได้ไปเล่น 1-1 กับเพื่อนได้นะครับขำๆนะฮะท่านผู้ชมนะตัวนี้เล่นได้ผิวจัดนะครับถ้าไปไต่ rank อาจจะโดนแบนนะแล้วก็แนะนำให้ใช้แค่มือถือ Android นะเป็น Android 11 ถึง 14 เท่านั้นแรมขั้นต่ำ6 GB ใช้ผ่านเจ้าตัวแอป KUgamer ต้องโหลดแอปเพื่อเพิ่มปุ่มเล่นเกมด้วยนะจ๊ะตัวนี้นะครับก็ราคาประมาณ 3 ใบแดงนะไปจัดกันได้มีบริการเก็บเงินปลายทางตะกร้ามุมล่างสีเหลืองฝั่งซ้ายมือหรือว่าด้านล่างคำใหญ่ใต้คลิปกดเข้าไปได้เลยจ้าสำหรับวันนี้พี่โก้ตะก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าบายจ้าบายโจหวานเจี๊ยบเหมือนเดิมจับ